Chakrawan Wannawong นะครับเป็นผู้สมัครหมายเลข7เขตเลือกตั้งที่1จังหวัดเชียงใหม่ครับ ผมอาจจะมาช้านิดนึงนะครับเนื่องจากว่าติดเวทีกกต.จัดประชุมทุกพรรคการเมืองเกี่ยวกับเรื่องเวทีสมานฉันท์นะครับ ซึ่งก็เป็นเวทีที่ทุกพรรคการเมืองและผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกเขตก็ ต้องไปร่วมกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ ทำให้ภาคเช้ายังไงก็ตามเนี่ยผมจะติดตามนะครับในส่วนของการ บันทึกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับในประเด็นที่มีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามในเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับผมกราบเรียนเลยครับว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองนั้นเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น โดยส่วนตัวผมเองนั้นนะครับเป็นอดีตนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาก่อนนะครับเคยมีส่วนร่วมในการร่วมรณรงค์ในการผลักดันรัฐธรรมนูญที่เราเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเมื่อปี 40 สมัยนั้นเนี่ยธงเขียวเต็มบ้านเต็มเมืองครับเพราะเกิดจากการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างแท้จริง เราเห็นด้วยครับว่านอกจากกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะต้องเกิดขึ้นในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ยังต้องจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นในกระบวนการของภาคประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนทุกกลุ่มอย่างแท้จริง อย่างกระบวนการที่เราเกิดสสรขึ้นมาเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่เกิดจากการที่ได้คำนึงถึงสัดส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามาร่วมกันในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับภาคประชาชนขึ้นมาซึ่งเราก็เห็นด้วยในเรื่องนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยอำนาจหลายๆอย่างที่เราเห็นข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยอย่างกรณีที่สวนะครับสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งหรือสรรหาบางส่วนก็ดีนะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้มองเห็นว่าเป็นการใช้อำนาจที่เกินขอบเขตของการปกครองในระบบประชาธิปไตยเนื่องจากว่าสวข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยสมาชิกวุฒิสภา น่าจะมาจากอำนาจของประชาชนโดยแท้จริงไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงหรือมาจากการสรรหาแต่ต้องเป็นสรรหาจากคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียของคนในทุกกลุ่มสาขาอาชีพโดยแท้จริงที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับ ในนามของพรรคประชาธิปัตย์เองนั้นนะครับสนับสนุน การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งในส่วนของการแก้ไขในบทบาทของสภาเองหรือในส่วนของภาคประชาชนและเรายึดมั่นในเรื่องของนโยบายที่สำคัญของเราอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากสร้างเงินสร้างคนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการสร้างชาติครับก็คือทำอย่างไรที่ให้ประชาธิปไตยของเรานั้นมีความเข้มแข็ง พรรคยึดมั่นในเรื่องของการสร้างแนวทางที่จะก้าวไปสู่การเป็นสถาบันทางการเมืองที่เป็นมาตรฐานที่เหมือนกับว่านักการเมืองทุกคนที่เข้ามาสู่ระบอบการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องเป็นนักการเมืองที่เป็นตัวอย่างที่ดีมีมาตรฐานทางจริยธรรมที่เข้มแข็งด้วยเราจึงต่อต้านธุรกิจทางการเมืองเราจึงต่อต้านการเมืองที่ไม่สุจริตนะครับเพื่อสร้างระบบมาตรฐานที่ถูกต้องชัดเจนเพราะว่าประเทศไทยเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในสังคมโลกครับเรายังต้องมีการค้าขายมีการเชื่อมความสัมพันธ์กับทั่วโลกและเราเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญที่คำนึงถึงสิทธิชุมชนสิทธิของภาคประชาชนอย่างแท้จริงในการที่จะนำมาสู่การผลักดันร่วมกันในอนาคตอันใกล้นี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอ
หนักแต่สิทธิของภาครัฐก็คือระบบกรรมสิทธิ์ภาครัฐหรือ State Property แต่ขณะเดียวกันเราก็ให้ความสำคัญกับ ทรัพย์สินของภาคเอกชนก็คือ private property นะครับระบบกรรมสิทธิ์2ส่วนนี้จะเป็นระบบกรรมสิทธิ์ที่ดูแลแล้วก็ ยึดถือเป็นแนวทางหลักมาโดยตลอดแต่เราละเลยในเรื่องของสิทธิชุมชนนั่นก็คือ common property ซึ่งเป็นสิทธิที่สำคัญที่สุดเป็นระบบกรรมสิทธิ์ร่วมที่ชุมชนควรจะเป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันโดยเฉพาะในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติหรือป่าไม้หรือพื้นที่สมบัติหน้าหมู่ต่างๆซึ่งมันเป็นสมบัติตั้งแต่ดั้งเดิมที่ผ่านมา ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยนะครับให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เราเคยผลักดันในเรื่องของนโยบายนะครับป่าชุมชนก็ดีหรือในเรื่องของการผลักดันเรื่องของโฉนดชุมชนนะครับที่ผ่านมาซึ่งเราได้ทำสำเร็จมาแล้ว และด้วยเสียงของเราที่เข้าไปทำงานในภาครัฐบาลเนี่ยถึงแม้จะมีเพียง50เสียงแต่เราสามารถผลักดันนโยบายที่สำคัญที่ผ่านมาทุกท่านก็เห็นว่าเราประกาศนโยบายเรื่องการประกันรายได้พี่น้องเกษตรกรเราก็ทำได้สำเร็จและขณะเดียวกันในส่วนของภาคการส่งออกซึ่งเราได้ส่งออกผลไม้ไปต่างประเทศเพื่อทดแทนรายได้จากสถานการณ์โควิดซึ่งเราขาดรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์เนี่ยนะครับสามารถส่งออกผลไม้ได้เป็นอันดับต้นของโลก ซึ่งนำรายได้เข้าสู่ประเทศมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนเห็นว่าเรามีความตั้งใจที่จะผลักดันนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะนโยบายที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการที่ดินเนี่ยเรากล้าประกาศได้เลยนะครับว่ามี2นโยบายใหญ่ที่พรรคประชาธิปัตย์ประกาศนะครับซึ่งผมจะขออธิบายในช่วงที่2ด้วยนะครับแต่ว่าประกาศในช่วงแรกก่อนว่า นโยบายแรกก็คือการนโยบายในเรื่องการออกโฉนดที่ดิน1ล้านแปลงภายใน4ปีเพราะปัจจุบันนี้สามารถออกโฉนดที่ดินได้เต็มที่เนี่ยโดยศักยภาพของราชการเนี่ยแค่ประมาณ 100,000 แปลงต่อปีแค่นั้นเองนะครับแล้วยังมีคงค้างอีกตั้ง4ล้านกว่าแปลงนะครับหรือ21ล้านไร่ที่เป็นที่ดินของคนตัวเล็กตัวน้อยนะครับหรือพี่น้องเกษตรกรที่จำเป็นจะต้องมีกรรมสิทธิ์ที่ดินเนื่องจากว่าจะต้องนำไปเป็นมาตรฐานในการจัดการแปลงไม่ว่าจะเป็นระบบ GAP หรือ GSMP ก็ตามนะครับซึ่งจากการส่งออกหรือว่าจากการค้าขายผลผลิตมันจะต้องมีมาตรฐานเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องก็ต้องเป็นมาตรฐานที่ต้องมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั่นก็คือโฉนดที่ดินนะครับส่วนที่2ก็คืออันนี้เป็นผมคิดว่ามันเป็นจุดสำคัญที่ พรรคประชาธิปัตย์กล้าประกาศนโยบายนี้ออกมานะครับนั่นก็คือการออกกรรมสิทธิ์ที่ดินให้กับผู้ทำกินในที่ดินของรัฐซึ่งจะมี2ลักษณะด้วยกันนะครับซึ่งผมจะอธิบายในต่อไปว่ามันมีความสำคัญยังไงกับนโยบายนี้เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับการจัดการพื้นที่ทับซ้อนนะครับที่พี่น้องประชาชนมีปัญหามาโดยตลอดในเรื่องนี้นะครับ ก็อยากจะขอพูดในส่วน section ที่2ต่อไปนะครับขอบคุณครับ ผม Chakrawan Wannawong เบอร์ 7 เขต 1 จังหวัดเชียงใหม่ครับ ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองผมอยากจะขออนุญาตขยายความเกี่ยวกับเรื่องนโยบายที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการออกโฉนดที่ดินจำนวน1 ล้านแปลงภายใน 4 ปีเนี่ยนะครับคือมันจะเป็นตัวสำคัญอย่างมากเลยนะครับในการที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของหลักประกันในเรื่องของทั้งคุณภาพชีวิตแล้วก็ในเรื่องความมั่นคงในอาชีพของพี่น้องเกษตรกรเพราะว่ายังมีจำนวนอีกมากมายที่ยังไม่สามารถที่ออกโฉนดได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราจะปรับเปลี่ยนวิถีทางการเกษตรของเราที่เป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวไปสู่การปลูกการเกษตรแบบยั่งยืนเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งต้องมีความมั่นคงในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ก่อนซึ่งถือว่าพรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญในเรื่องนี้และเราก็ได้ทำในส่วนที่เราดูแลกรมที่ดินในระยะเวลาที่ผ่านมาซึ่งสามารถผลักดันในการออกโฉนดได้ถึง 300,000 แปลงในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ต้องดำเนินการต่อไปภายใต้นโยบายการออกโฉนดที่ดิน1 ล้านแปลงให้เกิดขึ้นให้จงได้นะครับส่วนที่2ก็คือเรื่องการออกกรรมสิทธิ์ที่ดินให้กับผู้ทำกินในที่ดินของรัฐนะครับจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะก็คือและอันแรกก็คือเรื่องของประชาชนที่ทำกินในที่ดินรกร้างหรือไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆของทางราชการ ส่วนที่2ก็คือที่ดินที่รัฐประกาศเขตทับซ้อนกับที่ดินของประชาชนที่ใช้ทำมาหากินตั้งแต่ดั้งเดิมซึ่งถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต้องได้รับการพิสูจน์นะครับเพราะว่าในระหว่างที่กระบวนการนะครับยังไม่ยุติในเรื่องของการถือครองทรัพย์สินเนี่ยก็จำเป็นต้องให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมจากเรื่องของการนะครับ ใช้สิทธิในที่ดินดังกล่าวในเรื่องของการทำประโยชน์นะครับต่างๆซึ่งถือว่าจะต้องมีการ พิสูจน์ออกมาให้ได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะในเรื่องของการพิสูจน์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีนะครับซึ่งเป็นดาวเทียมที่กำลังจะปล่อยสู่วงโคจรอีกไม่นานเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้แล้วต้องเป็นดาวเทียมที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าของนั่นก็คือ THEOS 2นะครับซึ่งดาวเทียมดวงนี้สำคัญมากครับสามารถที่จะสแกนในพื้นที่ได้ระยะใกล้เคียงที่สุดก็คือเพราะว่าวงโคจรระยะต่ำนะครับสามารถสแกนได้ถึง50 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการป้องกันไฟป่าหรือฝุ่น PM 2.5 ก็ดีเนี่ยเกิดจุดฮอตสปอตที่ไหนเนี่ยดาวเทียมสามารถที่จะสแกนได้ถึงระยะที่ใกล้เคียงในระยะต่ำได้รวมทั้งในการจัดการทรัพยากรต่างๆด้วยนะครับ รวมทั้งในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการจัดการในเรื่องของเขตที่ดินที่ทับซ้อนนะครับเรามีภาควิชาภูมิศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เคยไปทำงานร่วมกับพี่น้องชาวแม่แจ่ม ในการทำ ผังนะครับในการทำแผนที่การใช้ประโยชน์ใช้สอยของที่ดินของชุมชนโดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมก็สามารถที่จะกันแนวเขตได้อย่างชัดเจนว่าส่วนไหนเป็นที่พื้นที่ป่านะครับส่วนไหนเป็นพื้นที่ทำกินของชุมชนส่วนไหนเป็นพื้นที่ที่เราจะต้องทำการเกษตรนะครับซึ่งสามารถที่จะดำเนินการได้โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีดาวเทียม THEOS เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมเชื่อว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยนะครับเราได้ดำเนินการในส่วนของการทำนโยบาย อย่างที่ ท่านได้เสนอเกี่ยวกับเรื่องจากครรภ์มารดาสู่เชิงตะกอนเนี่ยนะครับ คือเราได้ทำมาแล้วครับที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลักดันในเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพของ เด็กนักเรียนนักศึกษานะครับ และสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็ยังเป็นจุดยืนที่เป็นหลักประกันว่า คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยต้องได้รับการดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายในเรื่องการประกันรายได้ซึ่งจะทำต่อไปในเรื่องการจ่ายส่วนต่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชเกษตรนะครับที่เป็นพืชหลักชนิดต่างๆ รวมทั้งอนาคตที่จะประกันรายได้สู่กลุ่มอาชีพต่างๆด้วย ตรงนี้เป็นสวัสดิการสังคมที่สำคัญนะครับ และยังไม่พอเนี่ยยังมีในเรื่องของการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบที่เราเสียหายจากโควิดที่ผ่านมาตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในกองทุนหมู่บ้านธนาคารหมู่บ้านนะครับ ซึ่งจะคนละส่วนกับกองทุนหมู่บ้านนะครับ เป็นธนาคารหมู่บ้านและชุมชน ชุมชนละ 2 ล้านบาท ถือว่าชุมชนสามารถจัดการตนเองได้นะครับ ในการนำเอางบประมาณไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆนะครับ และอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญก็คือ การดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตของประชาชนในการตรวจสุขภาพฟรี นอกเหนือจากการรักษาพยาบาลฟรีโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียว การตรวจสุขภาพที่สำคัญครับ เพราะเป็นมาตรการเชิงป้องกันที่ประชาชนควรได้รับสิทธินี้ เนื่องจากว่าทุกวันนี้เราต้องใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลอย่างมหาศาลครับ ซึ่งเป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะครับ ต้นทุนในการรักษาพยาบาลสูงมากนะครับในแต่ละปี แต่ถ้าเราสามารถตรวจสุขภาพฟรีให้กับประชาชนได้ มันเป็นการป้องกันเมื่อพบว่าท่านป่วยเป็นโรคอะไรแต่ละปีเนี่ยท่านก็สามารถเป็นป้องกันรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ยกตัวอย่างการแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 เนี่ยนะครับ